สวัสดีครับ Leafandfern นะครับ วันนี้มาในเรื่องของแนะนำต้นไม้อาทิตย์ละสายพันธุ์นะครับ วันนี้แอดจะขอมาแนะนำอาทิตย์นี้เนาะ pinkprincess นะครับ นี่ครับผม อันนี้จะเปิดชมพูค่อนข้างมากนะครับ นี่ซูมให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับ ลักษณะใบเขาก็ชมพูเลยนะครับ ก็เป็นต้นไม้นะครับ ในสายพันธุ์ของ philodendron นะครับ เขาชอบเลื้อยนะจริงๆ หรือปลูกตามหลักก็ได้นะครับ นี่ที่สวนของเราก็จะมีในเรื่องของต้นใหญ่นะครับ ที่กำลังจะเปิดใบเดี๋ยว แอดจะพาไปดูนะครับ หลายๆต้นก็เปิดชมพูมานะครับ น่ารักมาก นะครับ ราคาตอนนี้ในท้องตลาดก็ขึ้นอยู่กับลายเนาะถ้าเป็น marble ก็ผมเห็นขายยัง 4-5 พันอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น pink ธรรมดาก็ ถ้าใบเขียวมากๆก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ค่อยๆไล่ตาไปจะเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าซื้อสวยเลยเนี่ยอยู่ราวๆถ้าชมพูธรรมดาก็ผมก็เห็นขายอยู่หลักพันต้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดและไซส์และลายที่ถูกใจด้วยนะครับ เป็นต้นไม้ที่น่าหลงใหลอีกต้นหนึ่งนะครับ ของตระกูลไม้ใบนะครับ เพราะผมมันจะให้ใบสีที่สดใสนะครับ ในสวนนะครับผม เครื่องปลูกแอร์ก็จะใช้ในเรื่องของ กาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็ ลองคลุกเลยอ่ะด้วยหินภูเขาไฟนะครับกาบมะพร้าวเน้นนะครับว่าเพื่อนๆต้องแช่น้ำก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมาปุ๊บ ไม่แช่น้ำล้างขี้เรียกเขาเรียกว่าขี้ยางแล้วกันเนาะที่อยู่ที่ตัวกาบมะพร้าวเป็นน้ำสีน้ำตาลนะครับ ล้างให้น้ำสีน้ำตาลมันหายไปก่อนนะ เพราะว่า ถ้าเราใจร้อนนะครับ แล้วเอามาปลูกเลยเนี่ย บางทีมันทำให้ติดเชื้อราได้ง่ายนะครับ ที่สวนก็เครื่องปลูกทุกอันเนี่ยก็จะฆ่าเชื้อราก่อนนะครับ แล้วก็ของเขาเนี่ยชอบแสงแดดเช้านะครับแสงแดดรำไรไม่ได้ชอบแดดตรงนะครับ แล้วก็สีสันสวยขึ้นอยู่กับแสงจริงๆนะครับ เหมือนที่ <coughs> หลายๆคนได้กล่าวมานะครับ แล้วก็พยายาม <coughs> อย่าใส่ปุ๋ยนะครับ ไอออสโมโคสหรือปุ๋ยไนโตรเจนเยอะมากเกินไปนะครับ เพราะว่ามันจะเร่งใบให้เขียวนะครับผม ก็สำหรับต้นนี้ลูกรักแอดเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามีเปิดแบบ half นะครับ ลายใบก็เขาก็จะค่อยๆแบบ ขยับมาเรื่อยๆนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ <coughs> จุดสีน้ำตาลเนี่ย ก็คือราสนิมนั่นเองนะครับ ถามว่ามันมีพิษภัยไหม ก็ระดับหนึ่งก็ไม่มากนะครับ แต่ควรรักษานะครับ การเลี้ยง pinkprincess เนี่ยแอดเลี้ยงในโรงเรือนเปิดนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็อาจจะเจอทั้งฝนนะครับฝุ่น อากาศร้อนนะครับ จำเป็นที่จะต้อง เรียกว่าอะไรอะดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ อย่างเช่นยากันรากเน่าโคนเน่ายากัน ราสนิมเงี้ยเราต้องมีติดมือติดบ้านไปเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแอดพาไปดูเนาะนี่ต้นใหญ่นะครับ อันนี้คือก้านต้นใหญ่ของผมนะครับ เห็นไหมครับว่าเปิดชมพูชัดเจนนะครับ แต่ว่าคงไม่ฟูใบแบบเมื่อกี้นะครับ ลายน่าจะสวยอยู่นะ ส่วนตัวผมจะไม่ชอบฟูใบนะครับ จะชอบแบบ ชมพูกึ่งลายอย่างเงี้ยลายมันจะสวยนะครับ แล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละต้นนะครับ ก็น่าเลี้ยงอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ทาง leafandfern ก็ทยอยทำนะครับ หลายๆสายพันธุ์มาให้เพื่อนๆนะครับ ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับผมสำหรับลูกค้าก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ในช่องทางต่างๆของ leafandfern นะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ ทั้งการเลี้ยงหรือการดูแลหรือการรักษานะครับ หรือการ มีพอแบ่งไหมครับอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็มีนะครับ ก็ฝากช่องทางออนไลน์ต่างๆของ leafandfern ด้วยนะครับ ก็มี Facebook Fanpage ก็คือ leafandfern นะครับ IG Channel ก็ leafandfern นะครับ 2 ช่องนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Follow เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วน YouTube Channel นะครับ leafandfern เหมือนกันนะครับ ก็ สามารถที่จะกดกระดิ่งนะครับ Subscribe นะครับ เพื่อกดกระดิ่งเนี่ยจะได้ไม่พลาดข่าวสารของ leafandfern นะว่า เฮ้ยอาทิตย์หน้าผมจะเอาคลิปอะไรมาทำฝากเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะยุ่งนิดนึงอาจจะช้า delay บ้างนะครับ เพราะว่างานหลัก ก็ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน <laughs> ก่อนสงกรานต์นะครับผม ยังไงก็ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม leafandfern นะครับ สำหรับวันนี้ ผมตั้มขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคราวหน้าจะทำ tip and trick มาให้นะครับผมขอลากับเจ้าหญิง princess pinkprincess นะครับผม บ๊ายบายนะครับ